ใส่น้ำตาล
ทานข้าวครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับๆ ตื่นๆ นะ ไม่ค่อยหลับนะ วันนี้เราก็จะเดินทางต่อนะครับ ไปที่ไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราจะไปโผล่ที่ไหน <laughs> คือไม่ได้วางแผนนะครับ ว่าจะไปไหน <laughs> นึกอยากจะไปก็ไป นึกอยากจะเปลี่ยนแผนก็เปลี่ยนนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆ นึกอยากจะหยุดก็หยุด นี่คือเที่ยวไปกินไปสไตล์ณัฐวุฒิ <laughs> อยากจะหยุดก็หยุด อยากจะไปต่อก็ไป พักอยู่ที่ภูลังกาซีวิวนะครับ ห้องพักมันจะเป็นสไตล์กระโจมนะครับ แยก ราคาอยู่ที่ประมาณ อันนี้ผมรวมหมูกระทะด้วยนะครับ ตอนเย็น แล้วก็อาหารเช้านะครับ 1,890 บาทนะครับ ตอนเช้าเขาก็จะเอาอาหารเช้ามาเสิร์ฟนะครับ ตรงที่กระโจมเลย ตรงกระโจมมันก็จะมีมุมนั่งกินลมชมวิวครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบธรรมชาติก็มาที่ภูลังกาได้ มีที่พักก็เยอะแยะอยู่นะ ก็ลองติดต่อดูนะครับ โอเคครับ